มือเป็นแรงใจให้กับน้องวาคินวงเทวัญสักครั้ง
ลูกชายแม่วิลดา
วัยห้าขวบครับ
ขอกราบวันทาทุกทุกท่าน แม่หนูยังป่วยอาการยังทรง อยู่ที่โรงพยาบาล ตอนนี้แม่ลาล่วง ขึ้นสู่สวรรค์ ตอนนี้แม่ วิรดา ไปเป็นนางฟ้า อยู่บนวิมาน จึงมอบหมายหน้าที่ ทั้งเวทีเป็นที่สำคัญ จงสืบทอดเจตจำนง รักษาวง เทวัน
ชมบทบาทการแสดงจากพระเอกวาคินวงศ์เทวัญครับ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของนางเอกวิรดาวงศ์เทวัญ ที่จะมอบความสุขให้กับท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีครับ